สวัสดีครับวันนี้มาสอนติดตั้งฟอนต์นะครับสำหรับใช้ใน SOLIDWORKS นะครับ อันนี้จะเป็น สิบสาม ฟอนต์ที่ผมหามาได้นะ ที่คณะรัฐมนตรีในใช้ให้ใช้ในหน่วยราชการนะครับ ก็จะมี จะเป็นไฟล์ zip มาประมาณนี้ถ้าได้มาหรือถ้าเราโหลดมาก็จะเป็น zip ประมาณนี้ครับ ถ้าคนที่ยังไม่เคยใช้ก็เอ่อต้องมีโปรแกรม zip WinRAR นะครับ แล้วก็ เซเว่น zip นะฮะประมาณนี้โปรแกรมที่ใช้การ zip ไฟล์ได้ใช้ได้หมดครับ หรือถ้าเป็น Windows แปด ถึง แปดจุดหนึ่ง ขึ้นมาก็จะสามารถที่เปิดด้วย Explorer ได้เลยนะครับอันดับแรกผม extract ไฟล์ก่อนนะครับ extract here กัน ก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา พอดีข้างในมี zip อีกรอบหนึ่งครับ ให้ extract here อีกรอบหนึ่งก็จะจะมีฮะ .tdf หรือเครื่องใครที่ไม่ได้โชว์ view ตัวไฟล์ extension ก็จะจะไม่ไม่ขึ้นเป็น .tdf ข้างหลังนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจอันดับแรกวิธีแรกเข้าก็คือใช้กดนี่ฮะที่ My Computer เครื่องบางคนก็เป็น This Computer บางคนก็เป็น My Computer แล้วแต่เครื่องนะครับ มาที่ C นะครับ แล้วก็ได้ C Windows แล้วก็หาคำว่า font นะครับ กด F ไปก็จะมี font เนี่ย font ที่ F O N T S นะครับ font ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีรูปประมาณนี้ขึ้นมาฮะแล้วกดมาที่โฟลเดอร์นี่ฮะ กด Ctrl A ครับ แล้วก็กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวา Copy ครับ พอ Copy เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ช่องว่างๆตรงไหนสักที่หนึ่งคลิกขวานะ เดี๋ยวผม Copy ให้ดูก่อนนะพอดีเมื่อกี้กด Ctrl A ครับ Ctrl บวก A นะครับ และ Ctrl บวก C นะฮะ ก็จะเป็น Copy Ctrl A คือเลือกทั้งหมด Ctrl C คือ Copy ฮะคลิกขวานะ ก็เมื่อกี้เรา Copy ไปแล้วใช่ไหมฮะอ่าจะคลิก Install ได้ครับ หรือว่าเอามาวางนี่ก็ได้ครับ Paste แล้วก็ yes yes ถ้าถ้ามีแล้วก็ yes อันนี้คือจะมันจะให้ซ้ำหรือเปล่าผมก็ไม่นะครับ ถ้าจะใช้คือ yes หรือว่าเนี่ย do not show ก็คืออันนี้คือของผมมีอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่เคยลงก็จะไม่มีนะ ก็จะ yes ถ้าเลือกทั้งหมดก็คือจะ install ทั้งหมดทุกไฟล์เข้าไปนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็กด Windows บวก R นะครับ หรือเข้า Windows ใครที่เข้าคลิก Windows แล้วเข้า R เลยก็สามารถพิมพ์คำว่า font นะ F O N T S ครับคลิกโอเคเข้าไป ก็จะมาหน้าเดียวกันนะฮะ แล้วกด Ctrl A แล้ว Copy นะครับ แล้วก็ Paste เหมือนเดิมนะฮะครับ หรือคลิกแล้วก็ install ตรงนี้ได้นะครับ เหมือนกัน ก็ได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จบแค่นี้ก่อน มันจะมีฟอนต์ที่เราจะต้องใช้ที่อาจารย์ให้นะครับสึกจะเป็น ที เอช นี่ฮะ ไทยสารบัญนะฮะ เนี่ยกลุ่มนี้นะครับ ที่ต้องใช้กับตัว SOLIDWORKS นะครับ โอเคครับ